โอ้โห เข้ามาถึงก็เจอเลยนะฮะขนมมันหนึบนะครับ นี่ฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเจ้าขนมก้อนสีม่วงๆที่เห็นอยู่นี้ จะมียอดขายปังๆ ถึงหลักแสนบาทต่อเดือน โอ้โห แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับ เพราะนอกจากยอดขายจะปังแล้ว ในโซเชียลเขาก็ดังมาก เพราะคุณไอซ์เจ้าของขนมมันหนึบเขาหันไปตีตลาดออนไลน์ โดยการทำคลิปลง TikTok แต่ละคลิปมีการดูการแชร์ต่อมากมายนะครับ เอ๊ะว่าแต่เขาจะมีลีลาการนำเสนอยังไงนะ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวขนมสุดฮิตในร้านของดิฉันนั่นก็คือมันหนึบนั่นเองอ่ะมาบ้านหนึ่งกลุ่มมาดูความยืดของนางกันค่ะโอ้ทุกคนมันยืดมาก คือจะถึงดาวอังคารอยู่แล้วอ่ะมาชิมกัน จะบอกว่ามันหอมน้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ มาดูความยืดของนางกันอีกรอบโอ้โห มันจะยืดอะไรขนาดนั้นไปทุกคนไปลองเร็วๆ
มีหลายคนถามเข้ามาว่าพี่คะมันหนึบไส้ด้านในรสชาติยังไงมันคืออะไรเหรอคะพี่ วันนี้จะมาบอกกันค่ะไส้ด้านในจะเป็นไส้มันหวานญี่ปุ่นกวนแท้ๆนะคะ ไม่ได้ผสมแป้งเลย รสชาติจะหอมหวานมันมากค่ะ ส่วนแป้งด้านนอกไม่ต้องพูดถึง น้องจะหอมน้ำผึ้งมากๆ ทุกคนวันนี้เรายืดได้ยาวมากอะอยากมาอวดใครที่ได้ลองทานแล้วอย่าลืมมาอวดความยืดกันนะ
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้าน Ma House Cafe and Space นะครับคุณไอซ์นั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไอซ์ครับก่อนจะเข้าเรื่องประเด็นต่างๆถามก่อนเลยว่าคุณไอซ์เรียนจบอะไรมาครับ
เรียนจบคณะท่องเที่ยวค่ะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาเปิดคาเฟ่นี่ได้ทำที่ตัวเองเรียนมาหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ได้ทำเลยค่ะเพราะว่าจบมาก็ติดโควิดแล้วค่ะ
ท่องเที่ยวพวกธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆซบเซาพอดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ทำแล้วตอนนั้นทำยังไงบ้างตัดสินใจยังไงบ้าง
ใช่ ตอนนั้นก็รู้สึก เคว้งคว้างนะคะเพราะว่าจบมาก็อ้าวโดนโควิดก็เลยมาคิดต่อว่าแล้วเราจะทำอะไรดีล่ะ
เพิ่งเรียนจบมาก็ดันมาเจอกับโควิด -19 ธุรกิจเกี่ยวกับสายงานที่ร่ำเรียนมาก็ซบเซาทำเอาวัยรุ่นอย่างคุณไอซ์ถึงกับเซ็ง แต่วัยรุ่นยุคโควิดก็ไม่ต้องหยุดแพ้ต่อวิกฤตนี้นะครับ ลุกขึ้นมาเปิดคาเฟ่พร้อมกับคิดค้นสูตรขนมมันหนึบเพื่อสุขภาพ ที่เพิ่งเปิดตัวไปแค่ 4 เดือน มียอดขายถล่มทลายกันเลยทีเดียว
แล้วตัว product ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเราเลยก็คือตัวมันหนึบ
ใช่ค่ะน้องมันหนึบค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำขนมมันหนึบนี่เริ่มต้นมาได้ยังไงล่ะครับ
จริงๆเป็นคนชอบทานอาหารคลีนอยู่แล้วค่ะพวกขนมสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปลองทานที่นั่นที่นี่เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะทำขึ้นมาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองศึกษาสูตรต่างๆดู
ขออนุญาตถามก่อนมันหนึบนี่เป็นขนมไทยหรือว่า
ค่ะ ไม่ใช่ขนมไทยค่ะจริงๆต้นกำเนิดมาจากเกาหลีค่ะประเทศเกาหลี
อ่า แล้วเราได้มีโอกาสไปลองที่ชิมที่เกาหลีหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้างครับ
ไม่ได้ชิมที่เกาหลีค่ะก็ดูจากในเน็ตในอะไรแล้วก็ได้ไปลองทานมาตามร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าเจ้าขนมตัวนี้มันเพื่อสุขภาพด้วยมีสูตรหรือว่าวิธีการทำยังไงให้มันเป็นเพื่อสุขภาพทั้งที่มันเป็นขนมที่ทำจากแป้งครับ
ที่บอกว่าเพื่อสุขภาพก็คือเราใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลค่ะแล้วก็ใช้เนยสดเนยแท้แล้วก็เป็น น้ำมันรำข้าวซึ่งส่วนผสมต่างๆเนี่ยจะดีต่อสุขภาพค่ะ
กว่าจะคิดค้นปรับปรุงสูตรเจ้าขนมมันหนึบที่มีรสชาติกลมกล่อมรูปร่างหน้าตาดีแบบนี้ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ ความพิเศษที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็คือมันจะยืด <laughs> อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนไส้ข้างในก็ทำจากมันหวานแท้ๆที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งน้ำมันรำข้าวและก็เนยสดนั่นเองครับ
ทำเป็นคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ลงใน TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคลิปใน
จุดเริ่มต้นในการไปทำการตลาดใน
TikTok
TikTok คือยังไงบ้างอะครับ
จริงๆก็เล่น TikTok อยู่แล้วค่ะแล้วรู้สึกว่าคลิปมันไวรัลเร็วก็เลยอยากลองดูช่องทางนี้บ้างเพราะว่าช่วงก่อนที่จะมาเล่น
อื ม
TikTok เนี่ยทางร้านประสบปัญหาโควิดแล้วลูกค้าค่อนข้างบางลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหาช่องทางขายกันที่อื่นค่ะ
ครับ ก็เลยไปลงใน TikTok
ใช่ค่ะ
แล้วพอเริ่มลงไปใน TikTok แล้วเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับดีเลยไหมฮะ
โหกระแสตอบรับดีมากค่ะคือตื่นขึ้นมาคลิปดูเป็นแสนวิวแล้วก็ตกใจอยู่ค่ะ
คลิปเป็นคลิปแรกของเราเลยหรือเปล่าครับที่คนดูเป็นแสน
คลิปแรกที่ลงจะไม่ใช่ค่ะคือลงไปสักประมาณ 4-5 คลิป
ลดน้ำหนักอยู่แต่อยากทานขนมทำยังไงดีนะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องชื่อขนมมันหนึบค่ะ เป็นขนมเพื่อสุขภาพ หน้าตาน้องเนี่ยจะคล้ายมันหวานญี่ปุ่นมาก ส่วนแป้งด้านนอกเนี่ยยืดมาก และไส้ด้านในให้มาแบบจุกๆ เป็นไส้มันหวาน 100%นะคะ ไม่ผสมแป้งใครลดน้ำหนักอยู่เนี่ยห้ามพลาดเลย เป็นขนมที่น่ารักมาก เอาจริงๆเราก็ชอบรูปร่างน้องมันหนึบมากนะคะ ยอมใจคนที่คิดคนแรกเลยอะ วันนี้เราจะมาปั้นให้ดูกันค่ะ เริ่มต้นจากการรีดแป้งเหมือนเดิมนะคะ แป้งตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ ใครที่กังวลเรื่องสุขภาพเนี่ยหายห่วงแน่นอน แล้วเราก็มาปั้นไส้จับจีบขึ้นรูปกันนะคะ หลายคนบอกว่าเหมือนเกี๊ยวเหมือนทุเรียน เอาจริงๆแล้วว่าเหมือนทุเรียนมากเลยอะทุกคนว่าไหม <laughs> แล้วเราก็จับน้องมากลิ้งนะคะ ให้เหมือนมันที่สุด คลึงไปคลึงมาจนได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องมาคลุกผงมันม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นผงมันม่วงแท้ 100% หายากแล้วก็ราคาแพงมากด้วยค่ะ ก็ค่อยๆกลิ้งน้องไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วค่ะน้องมันหนึบ ขอลูกละ1กิโลกรัมราคาเดิมหน่อยครับ ราคาเดิมทำไม่ได้แต่ลูกละ1กิโลกรัมทำได้ค่ะ ตอนที่บอกแม่ว่าจะทำลูกเท่านี้แม่บ่นใหญ่เลยค่ะ ว่าจะทำทำไม แต่ไม่ได้ค่ะ เราจะเสียหน้าไม่ได้ เริ่มจากการรีดแป้งปั้นไส้นะคะ แล้วเราก็เอาไส้มาวางตรงกลาง หลังจากนั้นเราก็เริ่มขึ้นรูปค่ะ ให้เหมือนมันที่สุด คือมันใหญ่มากแบบ 2-3 ฝ่ามือได้เลยอะหลังจากนั้นก็นำมาใส่ถาดนะคะ แล้วก็โรยด้วยผงมันม่วง หลายคนถามเข้ามาว่าพี่คะผงด้านบนมันคืออะไรหรอ มันคือผงมันม่วง 100% นะคะ ก็ทากันไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าอบ ออกมาก็จะประมาณนี้เลย ใหญ่มากแบบใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกอะแต่ออกมาไม่ทันไรเราก็โดนน้องแย่งกินแล้วค่ะ นี่คือร่องรอยจากการที่น้องแย่งเรากิน แต่อร่อยเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวแป้งด้านนอกนะคะ ก็จะมาคืนก่อน แล้วกดออกไป แล้วก็จะใช้ตัวนี้ที่เป็นไม้รีดแป้งค่ะ
อ่า
รีดออกไปให้มันเป็น ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวไส้มันหวานที่เราเอาไปกวนแล้วใช่ค่ะ
เตรียมไว้
ก็มาปั้นให้มันรีๆนิดนึง
อ่า
ค่ะ แล้วก็มาวาง แล้วก็ทำการห่อ แล้วก็ทำการขึ้นรูปมันหวานค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วก็จะนำไปคลุกผงมันม่วงนะคะ
ครับ
ผงตัวนี้จะเป็นผงมันม่วงแท้ 100% นะคะ แล้วก็จะคลุกไปเลย
ง่ายมากเลยฮะ
หลังจากขั้นตอนนี้ก็จะนำไปอบค่ะ
ดูเหมือนไม่ยาก
ค่ะ
ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห เจ้ามันหนึบที่คุณไอซ์ทำเสร็จแล้ว หน้าตาดีจริงๆ ขั้นตอนที่คุณไอซ์ทำให้คุณเพียวดูก็เป็นการห่อไส้ขนมมันหนึบนะครับ เท่าที่ดูผมว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคุณเพียวพิธีกรพ่อครัวหัวป่าของเรา จะห่อขนมมันหนึบออกมาหน้าตาแบบไหนจะรอดไหมเนี่ย
ยากเลยค่ะ
ก็ไม่ค่อยไม่ได้จับอะไรพวกนี้ก็จะดูแบบไม่ค่อยทะมัดทะแมงเท่าไหร่นะ
ค่ะ ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นการทำไส้ค่ะ
ก็คือวางไว้ตรงกลางเลย
ก็ขึงให้มันลีๆนิดนึงกลางเลย
มาดูกันว่า <laughs> จะเป็นมันหวานหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นเกี๊ยว อาจจะเป็นลูกชิ้นปลาก็ได้
ค่ะ ใกล้เคียงแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับใกล้จะเละ
ใกล้
ขำแบบนี้แสดงว่ามันดู
ดีค่ะ ดูดี
ดีดูดีขอบคุณมากสำหรับกำลังใจนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ
ทันทันทัน เป็นยังไงบ้างครับ ขนมมันหนึบฝีมือคุณเพียว ดูมันแปลกๆนะฮะ ว่าแต่จะให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีล่ะครับเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมขอยกให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินกันแล้วกันนะครับ
ก็คือประมาณนี้หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วทำยังไงต่อครับ
ใช่ จะนำไปเข้าเตาอบค่ะ
ประมาณกี่นาทีเอ่ย
ประมาณ 10-12 นาที
ก็คือใช้ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นคือลูกค้าที่ซื้อมันหนึบของเราไปต้องไปอบต่อหรือเปล่าหรือว่าสามารถทานได้เลยครับ
ค่ะ จริงๆทานได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบเย็นแล้วก็แบบอุ่นค่ะ
มันต่างกันยังไงครับสองแบบ
ถ้าแบบเย็นแป้งจะหนึบค่ะ แต่ว่าถ้านำไปอุ่นแล้วแป้งจะมีความยืดขึ้นค่ะ
ก็คืออยู่ที่ลูกค้าชอบเลยหลังจากที่ถ้าให้พูดกันจริงๆคือ สินค้าตัวนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละณตอนนี้ในอนาคตเรามีแผนยังไงต่อบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อยากจะขยายสาขาให้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นไปในห้างไปออกบูธหรือว่าอาจจะนำคาเฟ่ไปอยู่ในห้างประมาณนี้ค่ะ
ก็คือคิดว่าจะเอาสินค้าตัวนี้ไปวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าแล้วอย่างเงี้ยคือคุณไอซ์ก็ยังเพิ่งเรียนจบด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคาเฟ่เป็นของตัวเองที่สำคัญสินค้าตัวนี้ก็ติดตลาดออนไลน์เลยทีเดียว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีกุญแจความสำเร็จในการทำธุรกิจยังไงบ้างครับ
ก็ศึกษาค่ะ ต้องศึกษาเยอะๆ ไม่รู้อะไรก็ต้องไปค้นหาให้ได้ คอยฝึกฝนอยู่ตลอด
ครับ
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้
ได้ฟังคุณไอซ์พูดแบบนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ขอแค่ขยันตั้งใจแม้จะอายุยังน้อยก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจ นอกจากที่มาของ House Cafe จะมีขนมมันหนึบแล้ว ที่นี่ยังมีขนมเบเกอรี่เครื่องดื่มอาหารหน้าตาดีรสชาติถูกปาก ให้เลือกรับประทานกันอย่างถูกใจด้วยนะครับ